เมื่อบริษัทชุมชนเลื่อนฤทธิ์บอกว่าเราจะต้องเอาเงินมาซื้อสิทธิการเช่าบ้านของเราเอง บ้านที่เราช่วยกันออกเงินซ่อมและจ่ายค่าเช่าให้สำนักงานทรัพย์สิน สัญญาเช่า 30 ปีก็ยังไม่มี มีแต่สัญญาคำมั่นที่ไม่สามารถบังคับใช้ทางกฎหมายได้ เพราะที่ดินมีการเปลี่ยนเจ้าของในปี 2561 แล้ว โดยเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ไม่ใช่เป็นของรัฐอีกต่อไป บริษัทชุมชนเลื่อนฤทธิ์บอกว่าถ้าเราไม่ยอมจ่ายเงินซื้อสิทธิการเช่าบ้านของเรา เขาจะเอาบ้านของเราไปให้บุคคลภายนอกเช่า ขายสิทธิการเช่าให้บุคคลอื่น ในปัจจุบันผู้ถือหุ้นบริษัทเปลี่ยนเป็นนายทุนเสียส่วนใหญ่ ผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ไม่ใช่ผู้เช่าเดิมของสำนักงานทรัพย์สิน บริษัทจึงไม่ใช่บริษัทชุมชนอีกต่อไป ซึ่งผิดไปจากวัตถุประสงค์ที่ตั้งบริษัทมาในตอนแรก ชุมชนเลื่อนฤทธิ์เป็นโบราณสถานที่มีคุณค่าและมีความสมบูรณ์มาก
การ renovate นะครับก็คือการที่จะพยายามอนุรักษ์และ คงคุณค่าของตึกอาคารวสถานซึ่งของเลื่อนฤทธิ์เนี่ยเป็นตึก ที่สร้างขึ้นในปลายรัชกาลที่5นะครับซึ่งจัดเป็นอาคารพาณิชย์ยุคแรกๆของประเทศไทย แล้วมันเป็นอาคารพาณิชย์ที่ยังคงเหลือรูปทรงรูปร่างแล้วก็ โครงสร้างต่างๆเนี่ยนะครับเหมือนกับเมื่อ100 ปีก่อนนะครับผมคิดว่าถ้าเราสามารถที่จะทำการอนุรักษ์และบูรณะปรับปรุงขึ้นมาได้เนี่ยผมคิดว่าเราจะส่งผ่านประวัติศาสตร์ที่ดีให้กับคนรุ่นต่อไปได้ ความ คงอยู่ของสถาปัตยกรรมเนี่ยนะครับมันมีคุณค่ามีอัตลักษณ์ที่พิเศษแล้วก็ block pattern ของ อาคารพาณิชย์ในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็ยังมี รูปทรงโครงสร้างของประวัติศาสตร์อย่างชัดเจนนะครับ อาคารในชุดของเลื่อนฤทธิ์เนี่ยเป็นอาคารที่ เป็นอาคารพาณิชย์ ชุดแรกๆที่สร้างขึ้นนะครับในสมัยรัชกาลที่5นะครับก็จัดเป็นอาคารพาณิชย์ยุคแรกๆของกรุงรัตนโกสินทร์
ทางเข้าออกสะดวก และการวางผังไว้ถูกต้องดีมาก มีการเข้าออกที่ หลายๆด้าน ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบ แล้วอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพ ทางการค้าที่สูงมาก ซึ่งทางเยาวราชเนี่ยเขาเรียกว่าทำเลทอง สถาปัตยกรรมเนี่ยยังมีความเดิมเหลืออยู่เนี่ยตามที่สำรวจนะครับ น่าจะยังอยู่ถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์
จากการประชุมคณะกรรมการกำหนดแนวทางการอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่บริเวณต่อเนื่องกรุงรัตนโกสินทร์ได้มีมติให้4ชุมชนอันประกอบไปด้วยชุมชนเวิ้งนครเกษมชุมชนเจริญชัยชุมชนย่านตลาดน้อยและชุมชนเลื่อนฤทธิ์ให้อนุรักษ์ให้เป็นเมืองเก่าโดยห้ามมีการรื้อถอนอาคารเก่าแต่สามารถปรับปรุงซ่อมแซมอาคารและตกแต่งอาคารได้
บริษัททำผิดกฎหมายหลายอย่าง ในชุมชนเลื่อนฤทธิ์มีการรื้อถอนบูรณะก่อสร้างผิดกฎหมาย บริษัทชุมชนเลื่อนฤทธิ์ไม่เคยขออนุญาตรื้อถอนก่อสร้าง จากสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์เลย บริษัทผู้ออกแบบรื้อถอนก่อสร้างอาคารในชุมชนเลื่อนฤทธิ์ก็ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุม บริษัทชุมชนเลื่อนฤทธิ์ทำการรื้อถอนก่อสร้างอาคารอนุรักษ์โบราณสถานชุมชนเลื่อนฤทธิ์ ไปโดยที่ไม่เคยมีแบบพิมพ์เขียวที่ได้รับการอนุมัติ จากกรมศิลปากร และแบบพิมพ์เขียวที่ใช้ในการก่อสร้างก็ไม่มีผู้ออกแบบคนใดยอมลงลายมือชื่อรับผิดชอบแบบเลย อีกทั้งวิศวกรโยธาผู้ออกแบบยังใช้ชื่อสกุลปลอมในแบบพิมพ์เขียวอีกด้วย กรมศิลปากรเพิ่งอนุมัติแบบพิมพ์เขียวที่ใช้ในการก่อสร้างโบราณสถานชุมชนเลื่อนฤทธิ์ในวันที่ 9 มีนาคม 2560 นี้เอง บริษัทชุมชนเลื่อนฤทธิ์เริ่มรื้อถอนโบราณสถานไปตั้งแต่ปี 2557 เพราะฉะนั้น กรมศิลปากร ปล่อยปละละเลยให้บริษัทชุมชนเลื่อนฤทธิ์รื้อถอนก่อสร้างกว่า 3 ปีไปโดยที่ไม่มีแบบ พิมพ์เขียวที่ใช้ในการก่อสร้างที่ กรมศิลปากรอนุมัติ ในการรื้อถอนอาคารอนุรักษ์ในชุมชนเลื่อนฤทธิ์มีการรื้อถอนแพซุงไม้สักทองเสาเข็มโบราณออกไม่ทราบว่าหายไปไหน แล้วก็มีการทำเสาเข็มปูนเจาะขนาดใหญ่ลึก 18-21 เมตรขึ้นมา แทนซุงไม้สักทองเดิม ซึ่งสำหรับอาคาร2ชั้นนั้นดูไม่จำเป็นเลย โครงสร้างไม้สักทองโบราณ ถูกรื้อทำลายลงจนหมดสิ้น จากในภาพจะเห็นได้ว่า ในโครงสร้างหลังคาเดิมยังเป็นไม้สักที่สวยและดีอยู่มีความสมบูรณ์ไม้หนามากอันนี้ก็เพดานไม้แบบอย่างหนาที่ดีซึ่งหาที่ไหนหาซื้อใหม่ไม่ได้อีกแล้ว เสาบันไดไม้แบบโบราณแผ่นไม้โบราณทุกอย่างยังอยู่ครบสมบูรณ์ทั้งประตูหน้าต่าง แผ่น กำแพงกั้นไม้สักระหว่างบ้าน พื้นไม้ประตูไม้ทุกอย่างยังอยู่สมบูรณ์อยู่ แต่กลับถูกบริษัทชุมชนเลื่อนฤทธิ์รื้อทำลายออกมาจนหมดสิ้น จากเดิมที่ตอนขออนุญาตกรมศิลปากรบอก ในเอกสารว่าจะทำแค่การ เสริมความแข็งแรงโครงสร้างไม้สักเดิมบางตำแหน่งโดยโลหะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงเท่านั้นไม่ได้เขียนไว้ว่าจะรื้อลงทั้งหมด แต่บริษัทชุมชนเลื่อนฤทธิ์กลับรื้อไม้ดีๆออกมาจนหมด บริษัทแจ้งว่า ได้เอากลับมาใช้เพียงแค่บางส่วนที่เหลือจะเอาไปประมูลทิ้ง โครงสร้างไม้ดี ๆ ถูกรื้อลงมาหมด และกลับถูก